ทุกคนคุณเห็นว่าผมปั้นวาเนซ่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาวาเนซ่าไปใส่กับโซล่าก่อน วาเนซ่าเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบาย skill ให้ฟังนะครับผมหลังจากที่ผมจะให้ดูไฮไลท์ให้ทุกคนได้รับชม ไฮไลท์นี้เลยนะครับเอาโซล่าไปกับวาเนซ่าแค่2คน วาเนซ่ามอบคงกระพันให้ได้ส่วนโซล่ามอบสะท้อนได้นะครับผม มาดูกันนะครับว่า ผมเจอเนี่ยฮะ เจอทีมอย่างเงี้ยอันนี้คือดวล real time แบบ PVP ที่แบบว่าเอา UID ไปใส่แล้วก็สามารถ สู้กันได้นะครับ สู้กันได้เลยแบบกดมือนะครับผม วัดลองทีมลองเทอมอะไรได้เลยนะครับมาถึง ulti เวนัสซ่าใส่ โซล่าครับ ใส่ครับจานน้องแมวครับ buff คงกระพันให้เสร็จโซล่า ulti ให้ใส่ตัวเองครับ เพิ่ม เกราะแล้วก็เพิ่มสะท้อนครับบอกเลยว่าตึงครับแล้วอย่าดูครับ ดู turn นี้ให้ดีๆฮะ ชาร์ลอตครับ buff มาลดเกราะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้แอตตาด้วยการ buff ของโกสครับแล้วก็ ulti จากแม่มดครับ แล้วลดเลือดแอตตาไปแล้วแอตตาจะ ulti ใส่ โซละ3 2 1ไปอย่างไม่ตายสะท้อนไป1 ล้าน เจ้า เจ้านี่คือคงกระพันวาเนซ่าประสานกับโซละอมตะครับผมโชว์แค่นี้แหละ <laughs> ผมโชว์แค่นี้แหละเนี่ยฮะสะท้อนไป1 ล้าน เป็นล้านเลยอ่ะพี่ แอตตาแตกเองนะครับคงกระพันกับ buff อมตะ แล้วก็สะท้อนนะครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดี Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าวาเนซ่าสีเขียว support ตัวใหม่ ได้โชคชะตาน้องแมวสีแดงพร้อมกับการ์ดมันนะครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยหรือ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือจะ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาละครับวานเนซ่านะครับก็ใครยังไม่ดูคลิปสุ่มก็ไปดูคลิปสุ่มได้นะครับก็สุ่มมาพร้อมกับเจ้าโซล่านั่นแหละฮะทีนี้ก็คือมาดู skill กันก่อนนะครับผมว่าทำอะไรได้นะครับ skill ที่ 1 เป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ ก็เพิ่ม SP 2 แต้มให้กับพลัง โจมตีสูงสุดในทีมนะครับให้กับพันธมิตรที่พลังโจมตีสูงสุดในทีมเพิ่ม SP มา2นะครับก็โคตร support เลยนะครับผม โอ้โหเพิ่มพลังโจมเดี๋ยวนะก็ combo ได้เพราะว่าวาเนซ่าไว้เล่นสีเขียวล้วนก็ combo กับ ยามีได้นะครับผม combo ยามีได้ skill ที่2ครับ skill ที่2ก็มีโอกาส 60% นะครับถ้าเกิด up สูงสุดจะได้บวก10บวก10บวก10เป็น 100% นะครับเพิ่ม buff พรแห่งการคุ้มครองให้แก่พันธมิตร2รอบความสามารถของพรแห่งการคุ้มครองนั่นก็คือเมื่อถูกโจมตีจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 8% ของพลัง HP สูงสุดของตัวเองก็คือถ้า buff ให้กับแอสตาแอสตาโดนไปเท่าไหร่ก็โดนฟื้นฟู HP 8%โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆ นะครับผม โคตรโหดโคตรโหดจริงๆ แล้วก็ความสามารถของการ์ดครับ ความสามารถของการ์ดก็จะมอบ buff ป้องกันสมบูรณ์ให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งรอบ ความสามารถของการป้องกันแบบสมบูรณ์ก็คือ ลดความเสียหายโจมตีทั้งหมดจะถูกติดบล็อก ก็คล้ายๆกับแอสตาป่ะ คล้ายๆกับแอสตานะครับผม ต่อไป ulti ครับ ultimate skill ครับ ก็มอบ buff ให้กับพันธมิตรเหมือนกัน มอบ buff คงกระพันที่เมื่อกี้เห็นไปที่ทำกับโซลาไว้นะครับผม มอบ buff คงกระพัน2รอบนะครับ2รอบ ความสามารถของคงกระพันก็คือจะไม่รับความเสียหายใด ๆ ทั้งสิ้นเลย คือแบบเอามา combo กับโซลาได้เลย สะท้อนไม่มี damage สะท้อนไม่มี damage <laughs> โอกาส 60%นะครับ อัพสูงสุดจะได้ 100%นะครับในการลบ debuff 2อย่างให้กับพันธมิตรที่เลือกใส่ ที่ ulti ใส่นั่นเองนะครับผมน้องเมลนะครับ ก็ถ้าอัพเต็มก็โอกาส 100%เลยนะครับ ลบ debuff ออกไปเลย ลบ debuff ออกไปเลย 2 อย่างนะครับ โคตรตึงนะครับ skill ประสานก็คล้ายๆโซลาครับ ก็จะยกเลิกอมตะนะครับ ยกเลิกอมตะแค่นั้นเลย ยกเลิกอมตะ ต่อไป Passive ครับ Passive LR ครับ หากทั้งทีมเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบเอฟเฟกต์ด้ายโชคชะตาแหกการ์ดให้กับ class Defender เพิ่มความสามารถของด้ายโชคชะตาก็คือ หากพลังชีวิตเท่ากับหรือต่ำกว่า 30%จะเป็นอมตะ 1 รอบ นั่นก็คือเอามา combo กับเจ๊เมเลโอเลโอนานั่นเองครับ เจอาเจได้พลังอมตะจากทีมเขียวล้วนของวาเนซ่าสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โคตรตึงโคตรตึงนะครับผมแต่ใช้กับโซลาไม่ได้นะโซลามันสีฟ้านะครับผมใช้กับแอตาไม่ได้เหมือนกันแอตามันสีแดงนะครับผมต่อไปครับ passive 2ดาวกับ5ดาวนะครับ2ดาวครับเลเวล1นะครับทุกรอบจะมอบ buff เพิ่ม stamina 50%แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับ stamina ก็คือหลอด SP ก็ 100% ก็น่าจะได้1 SP หรือเปล่าหรือว่า stamina ก็คือความคล่องตัว stamina น่าจะความคล่องตัวป่ะไอหลอดสีเหลืองข้างล่าง นะครับผมให้กับ class Defender นะครับให้กับคลาสโล่นะครับผม แล้วก็หากของเลเวลนี้นะเลเวล2นะครับ5ดาวนะครับหากตัวเองถูกสังหาร และไม่สามารถต่อสู้ได้จะมอบแต้ม SP 8 แต้มให้กับพันธมิตรทั้งหมด ก็จะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไร ของมิโมซ่ามันฮิวตายแล้วฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ของวาเนซ่าถ้าตายแล้วจะมอบ SP ให้กับเพื่อนร่วมทีม 8 ก็คือถ้าตายไปปุ๊บอะ เพื่อนได้รับ SP 8 หมดนะครับผม ก็คือ อมตะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็น skill คงกระพันหรือว่า skill เพิ่ม SP ก็ล้วนแต่มีความสามารถดีๆทั้งนั้นแต่ว่าต้อง 5 ดาวนะไอเพิ่ม SP เนี่ยเดี๋ยวมาลองดูนะครับผมก็จัดทีมไปเรื่อยของผมนะฮะ ก็มาลองตีดูแล้วกันนะครับ ทีมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นวาเนซ่าก็ต้องเป็นทีมเขียวล้วนนะครับเอาฟาน่าไปด้วยฟาน่ามาเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เป็นอาเจเมเลโอเลโอนานะครับแล้วก็ชาร์ลอตเขียวนะครับประมาณนี้สำหรับการจัดทีมนะครับอันนี้ตัวนี้ไอ้ฟาน่าเขียวเอาสามารถเอายามิเขียวมาแทนได้ยามิเขียวหรือไม่ก็ริวก็ได้ ริวที่เป็น นี่ฮะริวนะครับผมสีเขียวเหมือนกันนะครับก็จะลดเกาะกันไปคือทีมเนี้ยก็ เรียกได้ว่าวาเนซ่าเกิดมาเพื่อเจเมเลโอนานะครับแต่เจของผมอ่ะเจของผมมันไม่ใช่5ดาวไงเจของผมมัน0ดาวนะครับเล่นยากเล่นยาก เล่นยากมาก นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเล่นดูว่า เราจริงๆเรามอบคงกระพันให้กับ ไอ้นี่ก็ได้นะ ให้กับฟาน่าก็ได้นะครับเพราะว่าฟาน่าก็จะไม่ถูก เขาเรียกไม่ถูก damage เลยนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะดีเซตที่ควรจะใส่ให้กับวาเนซ่าก็คือเซตพวกความเร็ว HP หรือป้องกันนะครับนี่ฮะมอบคงกระพันมาเดี๋ยว ulti โนเอลมาปึ้งมาก็ ไม่ลดฮะโอ้โหไม่ลดไม่พอมันมีโล่ครับเพราะทีมเขียวล้วนมันมีโล่อยู่แล้วนะครับผม อาราฟาน่าก็เป็น damage หลักให้กับทีมไปเลยนะครับผม <coughs> เป็นทีมเจนโล่รัวๆ เนี่ยจะมีคงกระพันอยู่นะ สบายเลย บอกเลยว่าฟาน่านี่ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็น free damage เลยฮะ free damage แล้วก็อาเจเนี่ยอาเจจะแก่งขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าได้รับ อมตะด้วยนะครับ ค่อนข้างดี buff อย่างเดียว buff ให้ฟาน่าอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวฟาน่า ulti นะ โอ้นี่เขาก็มีโล่ขึ้นมานะ โล่จากโนเอลนะครับ buff ให้แต่ฟาน่าอย่างเดียว แล้วเราก็มีโอ้แต่ทีมเขียวเริ่มน่ากลัวนะเนี่ยเอาจริงทีมเขียวน่ากลัวนะครับ ดู ulti ฟาน่ากันนะฟาน่าผมใส่ของจูนะครับปึ้มไปโอเคฟินลันตายไปแต่ว่า โนเอลกับไอต้ายังมีโล่อยู่นะ ก็ตีไปไม่มีอะไรตีไป นี่รับแรงกระแทกแรงไหมก็โอ้โหเลือดยังตึงอยู่นะ ยังตึงอยู่นะ ผ่านแอต้ามาครับ โอเค สวยมา เราฆ่าราชินีก่อนเลยดีไหม ตีธรรมดามา วานเนซ่าจะเก่งก็ต่อเมื่อ ไอ้นี่ด้วยนะ เก่งก็ต่อเมื่อตัวโล่เราเก่งนะครับก็จะเป็นอาเจเมเลโอนาเนี่ยนะครับตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับเกิดมาเพื่ออาเจเลยครับอาเจใคร5ดาวทำการ์ด5ดาวตัว5ดาวไว้ก็ วานเนซ่าก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับโอ้โหฟาน่าแตก ไม่น่าชนะแล้วมั้ง ไม่น่าชนะแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่า พอดีเจอาเจของเราไม่ได้ใส่ damage มาด้วยนะ ประมาณนี้ อันนี้ล้างอมตะตีธรรมดาไป โอ้แต่เขาทีมแดงล้วนด้วยใช่ป่ะแดงล้วนแดงล้วนมาเจอเขียวล้วนแดงล้วนก็ส่วนใหญ่ก็จะชนะ โอ้อาเจมีอมตะครับอาเจมีอมตะแต่เขาไม่ติดเผาไหม้เลยนอกจากโนเอลนะ อาเจต้อง5ดาวจริงๆแหละนี่ฮะต่อยไม่แรงเลยนะครับผม แต่ครับ นี่แหละฮะ โอ้อยากลองอีกว่ะ นี่เจอเขียวล้วนเหมือนกันโอ้โห มาดูดิไหวหรือเปล่า เลเวลเขา33นะแต่ผมเลเวล41แต่ผมไม่ได้ปั้นตัว ไม่ได้ปั้นอะไรเลยนอกจากแอตตานะครับใครก็รู้นะครับแต่นี้จะมารีวิวให้ดูว่าควรจะไปปั้นในทิศทางไหนนะครับผม แอตตาพลังเท่าไหร่แล้วอ๋อเดี๋ยวมีทำคลิปครับ BM น้อง BM ผมทำคลิปไปแล้ว buff คงกระพันไหมยังไม่ต้อง buff คงกระพันก็ได้ว่ายังมีเจนโล่อยู่ buff บล็อกแล้วกัน ไป buff คงกระพันโอ้ยแต่ฟาหน้าคอนติมาเลยแล้วนี่โล่เรารับไหวสวยครับ ยิงไฟไปโอเค ติดเผาไหม้ ผ่ามาเลย เพิ่มโล่ คิวโอเค buff เลยเดี๋ยว buff โล่มาให้ฟาหน้าอีกแล้ว ฟาหน้าเราต้องไม่ตายนะฮะตรงนี้ โอเคเรายังมีโล่อยู่นะ ลอง skill ประสานดูนี่ไหมไม่เอา เดี๋ยวลอง ulti ของวานเนซ่าว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนด้วยนะเอาล่ะเรา ultimate skill ไปก่อน ตูมโอเค ยามิทิมมาโอ้โหรับแรงกระแทกได้ดีมาก ไม่ไหวละ skill ประสานเลยกัน เพิ่มไปเอาไม่ ฟาร์มพรสวรรค์ตอนนี้ไปฟาร์ม15เลยครับเพราะว่า15มันได้ rune สีส้มครับแล้ว rune สีส้มมาผสมได้ rune สีม่วงครับ ฟาร์มนะครับ เอาละได้โชคชะตาเดี๋ยวเปิดแอนิเมชันหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่า skill เป็นยังไงใส่ฟาหน้า
私の運命は私が作る。
จับมากน้องแมวโอเคคงกระพันมาครับ จิ้มมา ฟาหน้ายิงต่อ แต่ถ้าเกิดได้ buff คงกระพันแล้วคือจะกลายเป็นตัวแท้งที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ผลของ damage เลยนะครับผม ก็จะดีๆหน่อย โอ้ยามีเป็นหนึ่งตัวที่น่าเล่นจัดๆนะ มาป้องกันสมบูรณ์ครับ ยามี ulti มาใส่ใคร ใส่เจ๊ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะ ปาหน้า ตีธรรมดา ตีธรรมดา เดี๋ยวรอฟาหน้ามี ulti ครับ จะได้รู้เรื่องเลย ฟาหน้าแดนตีนี่รู้เรื่องเลย เจนโลขึ้นมาอีกแล้วนะ ดูจากมิโมซ่า เอาละ ยามิจิ้มมาโอเครับอะไรให้ได้ดู ฝาหน้า ulti เลยครับตรงนี้ แตกไหม ตู้มโอเคแตกหมดครับเพราะ stack ฟาหน้าเยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นทีมเขียวล้วนของวานเนซ่าสีเขียว support ตัวใหม่นะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ